วันนี้นะจะมารีวิวรีวิวช้ามากๆ แต่ไม่เป็นไรนะ The Floor Plan นะฮะบ้านวิกลคนประหลาดนะผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเป็นชื่อนี้ป่ะนะเป็นภาพยนตร์ญี่ปุ่นนะที่กำลังฉายอยู่ตอนที่ผมอัดตอนนี้นะเขาเรียกว่าเป็นภาพยนตร์ที่สร้างมาจากหนังสือขายดีนะ The Floor Plan นะเรื่องของบ้านวิกลคนประหลาดนะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระเอกเนี่ยทำอาชีพเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์สายผีนะคล้ายๆกับคืนพุธมุดผ้าห่มนะฮะก็พยายามที่จะเล่าเรื่องผีในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีการเหมือนกับเอาหยิบยกเรื่องราวในชีวิตเนี่ยมาเล่าให้คนดูฟังแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวเองดันไปเจอว่ามีบ้านหลังหนึ่งที่มี floor plan ประหลาดๆนะก็เลยไปปรึกษาสถาปนิกที่มีความเชี่ยวชาญในการดูบ้านนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพอดูเสร็จสถาปนิกก็บอกว่าตรงนี้มันผิดตรงนี้มันผิดแล้วสถาปนิกคนนี้มันดันเป็นคนที่ชอบสืบสวนสอบสวนมากมันก็เลยตัดสินใจร่วมเดินทางไปกับพระเอกเพื่อที่จะไปลุ้นเรื่องของความลับว่าบ้านหลังเนี้ยมันมีอะไรเกิดขึ้นกันแน่แล้วก็ไม่ชอบมาพากลนะก็ทำให้ไปเจอกับนางเอกนะครับซึ่งพอเจอกันเสร็จปุ๊บสามคนนี้หาเรื่องที่จะไปคลี่คลายประเด็นของบ้านประหลาดเนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องราวที่ไม่คาดฝันแล้วก็พาหลงทางไปไกลเลยบ้านวิกลเนี่ยเป็นหนังที่ผมเนี่ยตัดสินใจเข้าไปดูในโรงเนี่ยแล้วผมก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยแม่งแปลกดีว่ะตอนแรกเนี่ยเหมือนจะพาไปทางนี้แต่เดี๋ยวสักพักพาไปทางนึงเดี๋ยวสักพักก็มีหักมงหักมุมอะไรงงๆสุดท้ายตอนจบถามว่าอิ่มไหมผมก็ต้องพูดตรงๆว่าตอนจบอ่ะไม่อิ่มมากแต่ถามว่าชอบอะไรชอบคอนเซ็ปต์ชอบไอเดียเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกมันเป็นอะไรที่น่าดูสักหนึ่งรอบนะ The Floor Plan บ้านวิกลคนประหลาดนะเดี๋ยวจะไปหาหนังสืออ่านต่อประมาณนี้